สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานฮะสัปดาห์นี้ฮะเราก็ยังอยู่กับการจีบสาวนะฮะวันนี้เราจะมาจีบน้องนักศึกษากันครับการจีบนักศึกษาเนี่ยคือวัยรุ่นการจีบวัยรุ่นเนี่ยไม่ยากฮะเราต้องรู้ว่าเขาใช้ภาษาแบบไหนและเราต้องใช้ภาษาแบบเขาฮะ อ่า นาฬิกาเราเสีย แบบว่ากี่โมง กี่โมงละ กลับยังไงอะ อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวรถเรารถอะไรอะรถเมล์มารับที่นี่เหรอ หรอ พี่ขอกลับรถเมล์กับเราด้วยได้ไหม น้องบ้านอยู่ไหนฮะ อยู่สำโรง เฮ้ยพี่อยู่ใกล้ๆกันเลย พี่อยู่บางกะปิ เองมีแฟนยังไง แบบว่าเราเดินมาแล้วเรา ดุดตายมากเลยอะเธอแบบน่ารักจุง เออ แบบว่า เมื่อกี้เรามาทำธุระแถวนี้ แล้วเห็นเธออ่ะ บอกตรงว่าเธอน่ารักสุดๆขอเบอร์หน่อยได้ปะ เราขอเบอร์หน่อยได้ปะ เราปิ๊งเตงอ่ะ เดินผ่านมาก็ บอกตรงว่าเธอฝุดๆจริงๆก็เลยแบบ เอออดใจไม่ได้จริงๆเลยมาขอเบอร์อ่ะ ได้ไหม อะไรนะ โหจริงเหรอ โหทำไมเธอใจดำจังเลยอ่ะ บอกตรงนะว่าเราแบบว่าปิ๊งเลยอ่ะ ไลน์เหรอ โหขอบคุณมากเลยขอบคุณฮะ งั้นเธอให้ไลน์เราหน่อยให้ไลน์เราหน่อย ขอบคุณมากเลยฮะ ขอบคุณจริงๆฮะ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวจะไลน์ไปนะฮะขอบคุณนะครับ เป็นไงฮะการจีบในสไตล์วัยรุ่นในตำนานฮะถ้าหากว่าคุณเนี่ยเข้าถึงวัยและเข้าถูกจุดแค่นี้มันก็ไม่ยาก